โอ้จน
อย่างกับขนม
พวกเตี้ยพวกไอ้เปิ้ลเชี่ยวยังขนมใส่มาทีละถุงปุ๋ยมาขายเที่ยวงานช่าง
อืม ครับ อืม
แต่ก่อน ไม่มีตำรวจได้เขาจับผมหรอก
ครับ
นี่เรื่องจริงนะ
ครับ
คือเขาขังกินเขาขี้เกียจแม่ผมจะหายพวกนี้จะต้องถามเมียผมนะ
เอออยู่โรงพยาบาล
ไอ้ล่ามึงเห็นมันมาได้บ่มาเห็นมาเห็นมึงมาต้องไปหาเด้อเดี๋ยวมึงอื่นมึงเอาเข่าไปมาต้องไปไปหาโรงพักก็เห็น
ไปเอาเอาข้าวแม่ไปกินเด้ออยู่โรงพยาบาล
เอออยู่ที่โรงพัก ลุงแล้ว
คุณนอนลง
แล้วตอนนี้ ทำไมลุงถึงได้เข้าไป
เออ
ในกรุงเทพฮะ
ก็พอดีไปจัดรถกรุงเทพเนี่ยจัดวินนี่
อ๋อ
เออ
จัดไปจัดมาจัดไปจัดมาก็จำเริญจงกิรัตน์เนี่ย
เลยได้เข้าไป
อ่า
แกต่อยมวยครั้งสุดท้ายนี่
ครับ
แกจะตอนนั้นจะให้ต่อยกับผลกิ่งเพชรใช่ไหมล่ะมันจะเอาเงินอะไรมาสร้างโรงพยาบาลที่ละเอียดเนาะ
เออ เออ
แล้วแกแกก็หยุดต่อยแล้วแกชิงแชมป์แพ้เขาเรื่อยใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็เลยจะให้มาต่อย กับผลจะเอาเงินมาชิงแชมป์
อืม
พอดีพวก ทางนู้นโดนไอ้เกชาโดนไอ้เตอร์โดนไอ้ทอมโดนไอ้บุญยัง
ชาเกเตอร์
เออไอ้เตอร์นี่หมูมันจะธรรมดานะไอ้นี่ทะเล
เตอร์นี่ชื่อฉายาอะไรบ้าง
นักเลงดังนะเออ
กลุ่มหัวลำโพงพวกนี้
ชื่ออะไรละฉายา
ไอ้เตอร์นี่เตอร์มันอยู่นั่นไอ้เตอร์มันอยู่ไอ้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 ท่าพระจันทร์ ไอ้เตอร์นี่ ไอ้ไอ้เกชานี่อยู่เอออยู่ลำโพง
ใช่เกเตอร์ครับหัวลำโพง
อืม
ไอ้เตอร์นี่มันอยู่ไอ้ไอ้
ครับอาจารย์
ท่าเตียนเนี่ยเหรอครับ
ท่าเตียนเออ
นิดท่าเตียน
เตอร์ไอ้ดิษผู้นี่
อ่า
ไอ้ไอ้ทอมนี่ไอ้ทอมก็ยังนี่อยู่เวียนยี่สิบสอง
ครับ
ไอ้บุญยังนี่
อ่า
แขกไอ้บุญยังนี่
ครับ
ทุกวันก็ยังมาอยู่มาคิดเพิ่งเกษียณไปไม่นี่เร็วนี้เองเป็นมือปืนอยู่เป็นมือปืนของไอ้ละอบุญสา
ครับ
อ่า
อยู่ที่นี่
เออ
เขกหัวหมดอ่ะพวกนี้
เออ
แต่ก่อนก็เรียกผมแต่ไอ้ ไอ้ฝรั่งฝรั่งหัวแดงนี่เนาะเราไปจากนี่นั่งมีแต่ลงรถไปนี่
โอ้หัวแดงหมดเลย
มันไอ้
ฝุ่นนะ
เอ้ยไอ้
ลูกหลังแล้ว
ลูกลัง เคกหัว
ทีนี้
เคยเอาผม
กรุงเทพกำลังวุ่นวายอยู่ใช่ไหม
ครับกำลังวุ่นวายผมไปอยู่ใหม่ผมก็เอาใหญ่โตเลยนะ
เออ แล้วทางทางไหนเรียกไปทางจำเริญทรงกิจรัตน์แกเรียกไปหรอ
ครับทั้งเขาบอกว่าไอ้บุญยังนี่เคยไปขอค่าคุ้มครอง
ครับ
เกชงเกชาใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
เสร็จก็เอาผมไป
ครับครับ
เอาผมไปเสร็จผมไปอยู่ได้ไม่กี่วันนะลูกน้องเขามาขอเงินผมก็เตะเอา ผมไม่รู้ว่าเป็นลูกน้องเลยเนาะมึงมา
เออ
เตะเลย
มาขอได้ไงวะ
เออขอมาได้ว่ามึงอยู่มา
เอ้ลุงแล้วอย่างเราเราไปจากบ้านนอกนี่เราไม่ไม่กลัวศักดิ์ศรีเขาบ้างเลยบ่
มึงเป็นใครวะ
ผมถือว่าผมผมเป็นคนไทย
อ๋อมันมาเออ
อ๋อ
ไม่กลัวใครเลยผมกลัวแต่พ่อกับแม่ผมนั่นแหละ
เออ อืม
ผมไม่เคยคิดเลยมันเหมือนกับมีวิญญาณใจกล้าอะไรเป็นบุรุษ
เออ เออเออ ไปถึงเขามาขอเงินละใส่เลย
อะไรไม่รู้มันมาสิง เอาเลย
มึงเป็นใครวะ
ไม่ใช่สมัยก่อนสามล้อมันเยอะเนาะ
อืม
ขนคนมาลงเนี่ยเราจะให้ค่าหัวสามล้อก็ให้แล้วมันยังมาเอาอีก
เออเออ ยังมาอีก
เออ
เออ
ต้องจ่ายคนละสิบบาทให้มันอีกแล้วค่ารถ
เออ
ค่ารถแค่ ห้าสิบบาท
อืม
แล้วให้มันไป
หมดแล้ว
เออ
ยี่สิบบาทแล้วได้สามสิบบาทแล้วหักให้เราอีกสิบบาทคนรถได้ยี่สิบบาท
เออ
เออ
เพราะนั้นนะ
เออเออ
ไม่เขาเขาอยู่ไม่ได้
เขาเขาก็เขาก็ทนอยู่เพื่อนนะ
ครับเขาไปอยู่
เออเออ
วันนี้ก็ เตะเสร็จเขาก็
พวกเขามาเลย
เอาลูกพี่เข้ามาเลย
เออ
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 เห็นสตูดเบเกอร์มาเลยจอด เรา
รถอะไรนะลุง
สตูดเบเกอร์
เป็นรถเก๋งหรือรถอะไร
รถเก๋งยาวๆ
อ๋อสตูดเบเกอร์
เขาไอ้เกชาเปลี่ยนวิถี
อ่า
มีหมาแพนเชียนบักไงเลย
เออเออ
นั่งอยู่ทางหลัง
เออ
กดกระจกเออลงมามองดู
เจ้าพ่อตัวจริงมาแล้วเออเออเออ
มาแล้วมองเห็น มองเห็นแต่ในหนังแล้วก็รู้เนาะ
อ๋อตอนนั้นเขาแสดงหนังด้วยบอก
โอ้เกชามาแสดงหนังตัวเป็นดาราหนัง
ไม่ไม่ตอนตอนนั้นน่ะตอนที่เป็นนักเลงอยู่ที่
เออ นักเลงมันแสดงหนังแล้วมันเป็นตัวดังพอแรงแล้วมัน
อ๋อ อ๋อบอกเออเออเออ
มันก็เป็นลูกน้องเผ่าแล้วมือขวาของเผ่าที่ดูไอ้โรงแรมที่ผมอยู่เนี่ยหากิจ
เออ เออ แล้วลุงรู้ไหมว่าเขาเป็นพระเอกหนัง
รู้รู้ที่จะตีกันมาแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวจริง
บอก เออ
อืม
เออ
ผมว่าคนจริงอยู่ที่นี่มันไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่นักเลง
เออ
มึง
จริง
เออเออเออ
อ่า
แล้วแล้วเขามาแล้วทำไงลุง
อืม
เขามาผมก็เขาก็เรียกเฮ้ยมานี่หน่อยสิว่ามึงลงมานี่สิ
ลุงเรียกกลับเลย
ที่ท่ารถมันอยู่ใต้โรงแรมสากิจสากิจสอง
ครับ
ทางบนชั้นที่ที่สามที่สี่นั่นเป็นที่ชุมนุมชนเป็นที่ชุมชนอ่าเป็นที่ประชุมของเผ่าศรีอนนท์
อ๋อเออ
เพราะโรงแรมเนี่ย
ครับครับ
ถ้าผมไปเช่าทางใต้เนี่ย
เออ เออ
จอดรถอีสานเป็นรถขายตั๋วอยู่นั่น
เออ เออ
อยู่ที่โรงแรมสากิจเนี่ย
เออ
เรียก ลูกน้องเขาหลายคนนะ
เออเออ
ยืนอยู่
เออ ยังยังยังอยู่เอ่อป้าวิชา
แต่แต่ลูกน้องไม่กล้าทำไมดอกต้องลูกพี่สั่งใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ลูกพี่ไม่สั่ง
เออกินอะไร
เออ
ผมก็เลย
ไม่มีไม่มีหาโรงงานไม่เจอ
เดินไป ข้างรถแหละถามจะมาเฮ้ยกูต้องการพบมึงหน่อย
หาไม่เจอครับ
ลุงถามเขาเออเออ
มัน กูต้องการพบมึงหน่อย
เออ
มึงจะพบกูเพราะอะไร
เออ
เออเดี๋ยวมึงนั่งรถไปกูที
เออ
แล้วก็จะนั่งไปไหนเดี๋ยวนั่งนั่งไปกูเถอะ ผมเออเดี๋ยวเขา เวลาหน่อย
ครับ
ผมก็เดินเข้าไป ที่โต๊ะขายตั๋วดึงเอา ไอ้มีดปักช่องนี่เนาะ
อืม
โอ้ของคอยว่ามีแต่ปักไตเนาะ
อืม
ไม่ที่เอาแค่นี้ น้อยๆเดี๋ยวแหลมปลายข้าวนะ เสียบปั๊บเลย
เออ
ไปเปิด พวงมาลัยซ้ายหน้าสตูดเบเกอร์นี่
เออเออ
ใช่ไหม
ฮะ
ยี่ห้อไม่เคยได้ยินนะ
ไม่เคยได้ยินหรอก
สตูดเบเกอร์มีเห็นไหมมันขี่เคยเห็นมันมันเคยเอามาโชว์เลยนะไอ้
ครับ
พวงมาลัยซ้ายยาว
ครับ
เหมือนพวกไอ้ คาดิแลก
อืม
เออ
นะ
เสร็จก็ เปิดเข้าไปนั่งเลยมึงถามมันจะไปไหนกูจะพาไปบางปูนะ ไปคุยกันหน่อยเขาว่า เรา จมกระถาเลยเนี่ยในใจเลย
เออ
จมกระถาในใจกับกับขนฟื้ขึ้นเลย มาเลยเด้อวะ
เออ
พอขนลุกปุ๊บรู้เลยว่ามาแล้วไง
เออเออ
เดี๋ยวไปก็ไป ไปก็ถามมันเลยว่าไปเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วกูอยากคุยกับมึงไงฮะมึงมาอยู่นี่มึงน่าจะแบบ รู้จักกูหรือรู้จักกูไหมก็เราก็รู้จักเขาไม่รู้จัก เห็นแต่ในรูปเองก็เห็นพอแรงแล้วในหนังสือพิมพ์ในหนังก็เห็นแล้ว
เออ เกชานี่รุ่นรุ่นเดียวกับลุงไหมหรือว่ารุ่นพี่
รุ่นเดียวกันเลยเกิดพศเจ็ดสิบห้า
อ๋อครับ อ๋อเออ
อายุเจ็ดสิบสองปี เฮ้ยมึงอย่าทำเล่นนะเฮ้ยกูมาคนเดียวนี่พอไปถึงไอ้ สะพานสูง มันเลยไอ้ หอดูดาวไปเนาะ
อืม
สะพานสูงใช่ไหม
ครับ
เออเขาเรียกสะพานอะไรกันสะพานสูงเลยเนาะ
ไม่รู้จำไม่ได้
สะพานที่ว่า
ท้องฟ้าจำลอง
เออจงฟ้าจำลองมันพอเลยจงฟ้าจำลองมันจะมีสะพาน
ทุกวันนี้
สะพานพระโขนงเนี่ย
โค้งไง เออตัวเออนั่นแหละสะพานพระโขนงสมัยก่อนที่ว่าสมเด็จสังฆราชรถชนกันเนี่ยนะสมัยก่อนมันแต่ผมพูดได้แต่สมัยก่อนนะสมัยทุกวันมันรู้เรามันบ้าได้ทำอะไร พอมันขึ้นสะพานปุ๊บมันตอนมันลงปุ๊บมัน ดังทางหลังตึ้งเลย
อืม
อะไรวะ ผมดึงมีดจ้ากเลยเฮ้ยหยุดเลย
เออ
ตรงนั้นมันจะมีโรงพัก ตรงนี้เป็นป้ายสุดเมขาวนะ
ครับ
ไอ้ตรงตรงนั้นนะ
ครับ
รถเมขาวมันสุดตรงนั้นใช่ไหมพอลงสะพานไปมันจะรถเมขาวอยู่ขวามือจะสุดพอดีแล้วทางนี้ซ้ายมันจะมีโรงพักนอก
ครับ
ให้จอดเลยมันเลยโรงพักจอดเนี่ย เฮ้ยทำไมวะ มึงเอาอะไรวะทางหลังมา
อ๋อ
ไม่มีอะไรนะเอออย่าโกหกกูนะห่ามัน
หมายถึงมีรถตามมาอีกไง
รถตามแล้วก็ลุงน้องมันสองคนอยู่ทางหลังมันก็มันมันไม่ได้ปิดเด้
อ๋อหมายถึงว่าลูกน้องนั่งอยู่ข้างหลังรถ
ฝาก็เอ อ ข้างหลังสองคน
อ๋อเออ
แล้วมันไม่ได้ปิดก็ปิดก็ตายให้หรอวะมันก็เปิดไว้
อืมเงียบให้อากาศหายใจได้
พอมัน มันตกสะพานมันก็บึ้งใช่ไหมล่ะ
เออ อ๋อเออ
แล้วก็เออ
เออ
มันก็คือการมันก็รู้ยงกับสะเทือนด้วยในรถเก๋ง
เออ เออเออเออ
โน่ไอเราอยู่รถตั้งแต่ตัว
ลุงรู้ตัวเลยแยะว่ามีคนมาเออเออ
โอ้รู้แล้วอยู่รถตั้งแต่น้อยมาจังหวัดสุรินทร์มีรถสองคันอยู่มาตั้งแต่สมัยรถถ่าน
เออ เออเออ
นี่ปั่นรถถ่านไปขนไม้
เออเออ
ประสาทจนพอแรงก็สิตวน
อุ้ยรถฐานแกรู้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
อ้าวขับรถถ่านขายรถถ่าน
เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมขอค่อย
อืม
ถามดาบรถฐานอีกทีหนึ่ง
รถถ่านคือรถไฟอะไรบ้านรถไฟแหละ
ครับ ครับ
สติมมันขึ้นมันยังเปิดแก๊สมันยัง
ครับ เออเออ
ไปรถยนต์เรา
ครับ
ตึ้งมันจอดแล้วก็ถามเฮ้ยหามนี่
เออ
มันก็เลย กดปุ่มมาเลยเรียกน้องๆมานั่งทางหลัง
เออ
มึงทำอะไรมึงมึงไม่ซื่อสัตย์กับกูนี่หว่า
เออเออ
มันก็เลยไปไม่ไปจอดอยู่ร้านอาหาร
ครับ
มันจะมีศาลาเลี้ยวซ้ายจะไปบางปูนี่มันจะมีศาลาพักผู้โดยสารเนาะ
ครับ
จอดก็ลงมานั่งไปคุยกับมัน คุยกับปอมาแหละ
อ๋อพูดกันตรงๆเลยว่ามึงไม่ซื่อสัตย์กับกู
ตรงๆเลยเออ
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ยหากูมาหากินนี่กูไม่ได้ไปทำไมเองนะ
เออเออ
แล้วเองมีงานให้เราทำไหมล่ะ
เออ
นอกจากงานคุมรถนี่
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
พอเรามาอยู่นี่เราไม่ได้ไปหากิน ก้าวไกลก็ของเองเลยอยู่แต่แค่
เออ
รถบัสหลังคาเตี้ยหาคนโดยสารขึ้นอยู่นี่เอง
เออ อืม
ใช่ไหมล่ะอ่าแล้วก็ไม่ได้ไปเกี่ยวไก่ก็วงเวียนยี่สิบสองไม่ได้ไปเกี่ยวไก่ก็
เออ
รถฟงรถไฟอะไรที่ไหนเลยใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ลุงหลอกโรงแรมอะไรก็ไม่ได้นี่
นะ
ป่ากูอยากรู้เองคนที่ไหน
ครับ
มึงคนละเอียดบอกกูไม่ได้คนละเอียดกูคนสุรินทร์มึง ฮะ
เออ
กูบอกตกใจเลยเนาะเฮ้ยมันก็บอก
มาทำไมตกใจล่ะลุง
อ้าวมัน
มาได้ไง
มันเป็นเพื่อนกับสุริชัยแล้ว
อ๋อสุรชัยลูกสุรินทร์
มันเป็นลูกน้องสุริชัยลูกสุรินทร์เหรอ
อ๋อเออ
นี่อ๋อก็ตกใจอ้าวสุรินทร์สุรินทร์แล้วไงรู้จักสุริชัยทำไมไม่รู้จักสุริชัยลูก
สุรินทร์เหลาเลยเหรอ
เออ
อืม
แล้วก็รู้รู้จักวีรศักดิ์รู้จักทำไมไม่รู้จักรู้จักหมดเลย
วีรศักดิ์นี่สุรินทร์ด้วยกันบ่
ก็วีรศักดิ์ลูกสุรินทร์เหรอก็อยู่บ้านสลักใดนะ
อ๋อ เออ
นักมวยดังรุ่นนั่นนะ
นักมวยดัง สลักใจ
รุ่นพี่ลุงอุ่นนี่ใช่ไหม
โอ้รุ่นพี่นาน
อ๋อครับ
สุริชัยลูกสุรินทร์
ครับครับ
ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ก็มัน พอนี่มันเลยโอ้มันก็เลยรู้เลยว่าโอ้
อ๋อ เลยอ๋อเออ ต้นสายปลายเหตุมาจากไหน
เออพวกนี้มันพวกหนังเหนียวนี่มันรู้ดิ สุรินทร์นี่เออ
เออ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 
พวกของหลายนี่
พวกของหลาย
เออ
นะกลับก็กลับผมก็กลับมากลับกลับมาถึงว่าเอออยู่ไปได้มาเราก็บอกเออ
มีอะไรก็เออ
เราก็หากินไม่ง่ายอะไรก็บอกมัน
เออ
มันก็บอกลูกน้องของลูกน้องมันจะดี
อ่าอ่า
ยกมือลูกพี่
ครับครับ
เออลูกพี่ลูกพี่เลย
ลูกพี่เออ
กลายเป็นลูกพี่เลย
เออเออ
เราก็เลย คิดในใจเนาะ
เออ
โอ้ยพวกหาอย่างนี้ เออแล้วก็เดินไปพอดีเดินไปข้างป้อมป้อมนั้นมันจะมีซอยกอกตัวงอกมันจะลุกไปโอเดียนใช่ไหม
ครับ
แล้วมันจะมีร้านขายไอ้เป็ดขายไอ้อาหาร
ครับ
ขายไอ้ข้าวข้าวมันไก่ข้าวอะไรใช่ไหม
เออ
มันเข้าถึงตบป๊ะป้าป๊ะป้าเราก็ยืนอยู่รู้เอ๊ะมันตบอะไรกันนะ ตบคนกินน่ะ
อืม
คนกินฟรีอ่ะแต่ยิงลูกน้องมันแหละเพื่อนมันแหละตบทีหลังมึงจะทำทำอะไรไอ้เจ้าของร้านเอ้ยเธอได้เฮียเงินนี่
อ๋อ อ่า โอ้
ให้นั่งเงินนะมีเงินมาให้ว่าไอ้หานี่แบบนี้ว่าคิดในใจนะ
เป็นยังไงแล้ว
มันเล่นแบบยังว่าเออ
เรียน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 คือ
เออ
สร้างสถานการณ์
ทางธนาคารบอกเออเอาต้อง
อ๋อเออแล้วก็กินฟรี
ว่าเออว่าอย่างมึงไปกินฟรีไหม
เออ ต้องต้องมีค่าคุ้มครองใช่ไหมล่ะ
เอออ๋
เออแล้วก็
เ
อ
แล้วก็มีชุดนักเลงไปมึงกินฟรีได้ไงวะเบิร์ดเลยมึงกินต้องจ่ายนะ
ออ ทำตบเออ
เออ
ตั้งหน่อย
เออ
แล้วแล้วก็
เกชา
แล้วก็เจ้าของร้านก็เห็นว่าเออเห็นกู
เออ
เออเออเออ
ไปดูเนี่ย
เออ
โอ้ดีๆมาช่วยดูแลอย่างงี้เขาก็ให้เงิน
จ่ายค่า
อ๋
จ่ายค่าคุ้มครอง
คุ้มครอง
อ
ผมเห็นผมโอ้แบบนี้บ้า
ช่วย ช่วยผ่านมาดูหน่อยนะ
อ๋อเขา วิธีคุ้มครองเขาเรียก
นี่แหละผมจะมาเรียนจบ
อ่า
อย่างนี้เองบอกลุง
เออนี่แหละผมจะเรียนโอ
อ๋อ
โอ้เรียนไม่จบเหรอ
้ เรียนมาจบเลยนี่แหละ ตั้งแต่นั้นมาเลยกันไอ้พวกขี้ข้านี่นี่เดิน
หากินอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
เออโกโก้เก๋
อันนี้เป็นเป็นสมัยเริ่มต้นของการเรียกคุ้มครองก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สมัยเริ่มจะเป็นนักเลงเลยครับตั้งแต่นั้นมาผมเลยไม่กลัวนักเลงกรุงเทพเลยนี่แหละยังไปเห็นได้ยินข่าวพวกไอ้แดงไม่ลุงพวก
อ๋อ
ไอ้แค้วที่
ที่ว่าเรียกค่าคุ้มครอง
ตอนนั้นเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมพวกพวกแดงใบเล่อะไรเริ่มมียัง
เออ นั่นแหละเลือกขึ้นก็ขึ้นอย่างว่าแหละไม่ถึงกึ่งผมดอกไปแค่ตีตำรวจต่อยตำรวจแค่นั้นหุกฉี่เลยเนาะคิดในใจแหมมาคิดมึง
อ๋อ
เคยถีบห้องขังพังกับกูบอกเลยเนาะ
เออเออ
แม่
ห้องขังยังพังมาแล้ว
เออคุกยังแหกเลยมากลัวอะไรพวกมึง
เออ
คิดในใจนะ
ครับ
คิดนะถ้าพูดถึงประวัตินะ
ครับ
ผมนี่เลย
ฮะ
เรามันไม่เทียบหรอกคิดในใจนะเขายังมีประวัติคนต้องยกย่องเกรงกลัว
ครับ
แล้วถามในสุรินทร์ผมเคยไปติดหนี้คน เพราะสิบบาทไหมร้านอาหารทุกร้าน
ครับ ครับ
โรงแรมทุกโรงแรมคนไปนอนฟรีคนไปติดหนี้ไปเอ้คนคนไหม
เออ เออ ไม่เคยไม่ยินนะ
ได้ยินไหมถามเลยว่าในสุรินทร์เนี่ย
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่เคยได้ยิน
ร้านอาหารหรือว่าอะไรอะไร
ครับ ฮะ
ถามดูสิ
แล้วลุงตอนนั้นเราบอกว่าเราดังมากเนี่ยทำไมเราไม่เคยใช้อิทธิพลตรงนี้
ผมไม่เอาเลยครับ
กินฟรีเลย
ใช้ความดี
แม่ผม แม่ผมบอกมาแล้วผม
อ๋อ
ใช้ความดี
จำไว้ในแม่
ตัวนี้จะไม่ไม่มีการ
ไม่เลยไม่เอาเลย
อ๋อครับ
โอ้ลูกเอ้ยผู้หญิงก็คือแม่เองเด้อส่งทุกส่งไปถามอยู่เลย
เออ
จ่ายเงินหมด
อ๋อ
ตับอบนวดบาร์แล้วลงจะรับผมคุมมันได้ทั้งหมดเลยผมแต่ผมทำไมผมไม่ทำ
เออ เออเออนั่นแหละ
เอาในเรื่องนี้นะ
เออมันเป็นไปได้ไงเนาะ
อ่าก็ถามอยู่ได้
มันมันกลับกัน
อ๋อแต่เราถือตัวนี้มากเลยนะที่แม่ก็สอน
ผมถือตัวนี้มาเลยดิผมไม่ให้คนสุรินทร์เกลียดผมแล้วก็เห็นผมตีคนสุรินทร์ง่ายผมไม่ตี
เออ
แต่ต่างจังหวัดมาผมเอาแต่จริงคนสุรินทร์น่าจะเคารพผมมากที่สุดนะ
เออ ครับ
คนจะมาล่มสุรินทร์เป็นกระบุงกระต้านะแต่
อ๋อ
มันมาผมมา
พอได้ยินชื่อ
มากัน มากลับหมดเพราะผมไม่เอา
อ๋อในวงการนักเลงนี่กับคนสุรินทร์นี่ลุงไม่ค่อยมีเรื่องเลยใช่ไหม
ผมไม่ให้มีครับผมไม่เอาแล้วเขาก็ไม่มา
อ๋อ อ๋อ แล้วเขาก็ไม่ยุ่งกับลุงด้วยเลย
ไม่มามีเรื่อง
เคยมี
เขาไม่
เคยมีครั้งหนึ่ง
น้อยมากไง
เคยมีครั้งหนึ่ง
ครับ
ไอออส อาจจะรู้จักดีเนาะออสลูกจ่าแปลงเนาะ
เออ
ไอออสลูกจ่าแปลง
เออเออได้เคยได้ยินอยู่
เออนี่แหละ
รู้จัก
คือ
จ่าแปลงรู้จักแต่ว่าออสไม่รู้จัก
ลูกชาย
เออออสลูกชายเขาไง
อืม แต่จ่าแปลงเคยได้ยินชื่ออยู่
นักเลง
คือเขาตอนนั้นจ่าแปลงนี่เขาอยากจะให้ลูกชายเขาเนี่ย คุมคิวรถ
ครับ
ดูแล
สถานีใหม่นี่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ่าที่ปราสาท
ฮะ
นี่ที่สุรินทร์นี่เออตอนย้ายมัน
อ๋อที่สุรินทร์อ๋อ ผมไม่รู้อ๋อ
เออ
ตอนที่เป็นลูกน้องป๋าเหนอ
ตอนห้าร้อยสิบหกไง
ตอนเขาเป็นลูกน้องป๋าเหนอ
เออเออแต่จ่าแปลงอะเป็นลูกน้อง
ตอนนั้นเออ เป็นโรคเออเป็นเป็นน้องปลาเหนือ
พ่อเหนือ
จ่าแปลงนี่จะเก็บผมเป็นสิบสิบครั้งนะ
อืม
โอ้ไม่ถูกกันมาลุง
แต่โดนแต่ ก็ก็เขาก็อยากให้ลูกเขาใหญ่เหลาเ
เอา ใหญ่ใหญ่แทน
อืมอืม
ออ
ไง
อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องล้มแชมป์เก่าก่อนนะ
<coughs> ต้องล่มต้องล่มล่มเฉพาะเก่าใช่ไหมล่ะ
เออเออ
เออต้องล้มแชมป์ก่อนนะ
คือลูกเขาเนี่ยเขาอยากจะปั้นลูกเขามาอยู่กิน
อ่า
ทำงานในคิว
ครับ ครับ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ ไปขอร้องพี่เหนือ
ฮะ
ไปขอร้องพี่แงะ
ฮะ
ใช่ไหมล่ะแต่พี่เหนือพี่แงะนี่
ฮะ
เขาก็ไม่ได้ห้ามนะ
ฮะ
แต่เขาว่ามึงทำทางอื่นก่อน
เออ
ครับ
ไอ้อุ่นนี่มันไม่ไปไหนหรอกมันอยู่นี่แหละไอ้นี่ จะเอามันมาอะไรก็ได้
อ๋อเขาหลอก
คือเขาหลอกจับแปลงไง
เออเออหลอกไป
คือเขาหลอกใช้มันใช่ไหมล่ะเออเสร็จแล้วก็
เออ
ไอ้ออสนี่ <coughs> ตอนสมัยนั้นคิวยังไม่ทันมาอยู่นี่นะ
ครับ
ยังอยู่ตลาดอยู่
ครับจะอยู่ตลาดสดหอนาฬิกา
นะหอนาฬิกา ไอ้สองเจ็ดสี่เข้ามาของยาย
กระทิงแดง
ของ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 เจแลมเนี่ย
ครับ
ของเจแลมนี่กับของเขานี่มันไอ้พวก อะไร
คุมสวนผักเหรอ
เออเออสวนผักมันพวกไอ้เก้า
อืม
เก้าแปดเก้าเก้าอะไรนี่เก้าแปด
เก้าแปด
สายอุบล
ครับสายอุบล
เออ
แล้วกระทิงแดง
ทิงแดงเออเขา
ลุงลุงจ่าแปลงกับลุงนี่
ไม่ถูกกัน
ใครใครอายุมากกว่ากันฮะ
ก็ในเราคราวเดียวกันนะไม่เกินก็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 คงไม่เกินกันเท่าไหร่หรอกแต่เราเขาไม่ได้ไม่ได้ไปถามอะไรเขาหรอกเนาะ
อ๋อรุ่นเดียวกันเหรอฮะอ๋อ ครับ แต่เคยได้ยินชื่ออยู่จ่าแปลง
ครับแต่เขาก็คือผมไม่เคยก้มหัวให้เขานะ
ครับ
คือนักเลงทุกคนนี่จะต้องก้มหัวให้เขาจะต้องเรียกเขาพ่อพ่อหมดทุกคนแต่ผมไม่ได้เรียกพ่อ
ครับ ครับ ครับ
เพราะมันไม่พ่อผมอะไรผมนี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
มันก็ผมก็เรียกจับแรงจับแรงกันนะ
เออเออ
เออคือเขาเรียกลูกพ่อเนี่ยเพราะไอ้ไอ้เก้าเลขเก้าเนี่ยมันเป็น มันเป็นอ่าของไอ้ อะไรไอ้ จรัสเมืองเนี่ย ไอ้นักเลงจรัสเมืองเนี่ยนะไอ้ที่
ครับหลักเลขเก้า
เลขเก้าเออ
ครับ
นี่แหละไอ้เจ้าพ่อหนูเจ้าพ่ออะไรเขานี่แหละ
อ่า
เขาจะเรียก พ่อพ่อเนี่ยแต่ผมนี่ผมรู้ไอ้หานั้นตอนสมัยผมอยู่ วงยี่สิบสองไอ้เฮียนี่สูบสูบ
ฟิน
ฟินโดน
อ่า
พวก
ลง
ฟินลงฟินแทงเกือบตายเนี่ยไอ้
อ๋อ
ไอ้นักเลงนู้นนี่นี่แหละก็เลยผมไม่เคยเรียกมันหรอกเขาก็นับถือนะ
ครับ
เขาก็เลยเรียกแต่พ่อแปลงพ่อแปลงผมไม่ไปเรียกเขาเขาก็เบื่อผม
เออ
เสร็จแล้วพอคิวมาอยู่ ผมก็ตอนนั้นผมไอออสลูกผู้กองเชิดนี่
ครับ
มันเอาบาลำวง เกียรติน้อย
ครับ
มาจากพิจิตร
ครับ
มาเปิดบาร์เจ็ดเจ็ด
เจ็ดน้อยดังที่สุด
เออว่าเออสมัยนั้น
เออ
เจ็ดเจ็ดครับ
ผมกำลังเป็นหนุ่มพวกผมกำลังเป็นหนุ่ม
เอ อ เออผมก็ให้ผมไป
เจ็ดเจ็ดครับ
ไม่ใช่ เกตน้อยพัฒนานี่มันไอ้บาร์อะไรนะ
เจ็ดเจ็ดครับนั่นแหละเจ็ดเจ็ดนั่นอะไร
ที่ตรงลุงธนเกียรติอ่ะ
ไอ้เจ็ดเจ็ดครับนี่
เอ
เออแต่ก่อนนี่มันเป็นเป็นบาร์แต่ตอนหลังมันเป็นไอ้บาร์ลำวง
อ ตรงหลักเมืองนี่แหละ แต่บาลำวงไอออสนี่แหละเขาเออ
เออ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 
ไปคุม
ไอออสเขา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 เป็นคนนี่เขาให้ผมเนี่ยไปคุม
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้น
ฮะ
<coughs> ผมก็ไปคุมอยู่ ไปคุมอยู่ก็มีพวกไอ้แดงไอ้แขกแดงแขกอะไรใช่ไหมล่ะ
อ่าไปเดี๋ยวนี้
ไอ้แดงไอ้แขกไอ้แดง
อ่าโอเคโอเค
ไอ้พวกไอ้ดุน
อ๋อ
เออ
รู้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 เคยได้ยิน
ไอ้ดุนไอ้แดง ไอ้แดงเนี่ยมาทีหลังไอ้ดุนเขาก็บู้ด้วยกันแหละ
เดี๋ยวมึงให้ส่งแล้วเด้อ
อืม
เออเออเออ เขาตามแล้วเหรอ
ตามแล้ว
เออเออ
ก็เสร็จกันเลย
เดี๋ยวไม่ส่งลุง
<coughs> ก็เสร็จกันเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่จบกับพรุ่งนี้ต่อภาคสอง
เออ
มันเมื่อยว่ะ
บอ เดี๋ยว
เรื่องนึงไปจบแล้วชีวิตของกูนะจริงด้วยเรื่องจริง
โอ้ เออเอาไม่ว่าเรื่องเล่นบ่
ถ้าจะไป โอ้แต่แซงสร้างหนังนี่
อ่ะ
ได้ดีกว่านะ
ครับ
จริงๆการผจญภัยการต่อสู้ผม
ครับ
ผมนี่ผมเอาเรื่องจริงพูดเลย
เป็นเรื่องเล่าลุงบอกว่าถ้าลุงไม่เล่า เรื่องพวกนี้มันก็ไม่มี
ครับไม่มี
มันก็หายไปอ่ะจากสุรินทร์
ครับ ทีนี้สุรินทร์เราเนี่ยจริงมีคนจะมาล่มมาทำอยู่ถ้าคนต่างจังหวัดจะมาทำมาหากิน
ฮะ ครับ
แต่ให้คนต่างจังหวัดเข้ามาทำมาหากินนะ
ครับ
ผมว่าสุรินทร์เรานี่เละจังหวัดเราแหละ
ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะเออใคร
ครับ ไอ้พวกที่มาเคยมาจากที่อื่นนี่เป็นพวกยังไงบ้างครับลุง
มันก็มาอยากจะมาแบบว่าจะมาอยู่ตั้งเช่าบ้านเช่าช่องจะมาหาอยู่ลักเล็กขโมยน้อยมามันไม่ขโมยน้อยนะพวกนี้นะ
อ๋อ ครับ
จะมาเอารถบ้างจะมาเอาพวกเครื่องบ้านเครื่องช่องจะมาค่อยปล้นค่อยจี้อะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ผมไม่ให้ด้วยเพราะผม ไม่เป็น
ครับ
ในเรื่องนี้ผมไม่เป็นจริง
ครับ
นักเลงมีผมคนเดียวที่ว่าเขาเรียกนักเลงนะแต่ว่าใจผมมันมันไม่เป็นนักเลง
ครับ ครับ
คือว่าเขาปฏิฐานตั้งมาเองเราก็เลยจะไปยกมือไหว้ขอเขาเฮ้ยอย่าเรียกกูนักเลงมันโมดีแต่จริงมันก็มันก็มันก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
คือไอ้นักเลงมาเรียกเราลูกพี่เรียกเราจะพอเราก็เลยพลอย ตกไหลไฟไหม้ไปน้ำมันไปแต่จริงผมไม่มีจิตใจงั้นหรอก
แล้วพวกตังพวก